สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดพะโล้หนังหมูเด้อจ้าแบบง่ายๆ แต่ว่าอร่อยมากเลยจ้ามาดูวิธีทำกันได้เลยเด้อง่ายๆ สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาเฮ็ดพะโล้หนังหมูเด้อจ้าคิดอยากกินจ้าเฉพาะหนังหมูล้วนๆเด้อจ้าเขาก็ต้มเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้านี่โอเค เราก็จะมาคั่วพวกเครื่องเทศ ให้มันหอม อย่างเยอะนี่เขาก็คั่วมันเลยเด้นี่ มันมาคั่วอีก อันนี้คงสิเป็นผักชี มันคั่วมันเลยละ ก็จะคั่วอีก คั่วให้มันหอมอีกครั้งหนึ่งจ้ะ แล้วเราจะเอาสีสันจากน้ำตาลเด้อ ต้มไข่ น้ำตาลทรายลงจ้ะ เราสิเอาสีสันจากน้ำตาล อยากกินหวานจักหน่อย โอเคจ้ะคิดว่าสีสันได้แล้วล่ะ จากน้ำตาลนั่นไปมันใหม่แล้วมันสิขม น้ำใส่เข้าไปจ้ะ เขาก็สิปล่อยให้มันเดือดสักพักแล้วจ้ะเพื่อความหอมให้มันความหอมเนี่ยมันออกให้ได้เต็มที่ แล้วเราก็จะมากรองออกจ้ะ กรองเอาของพวกนี้ทิ้ง แต่ประมาณ10 นาทีนี่แหละจ้ะ ก็สิมากรองออก สิใส่แต่ความหอม หอมจ้ะ ส่วนหม้อไข่นี่ก็เดือดเอาเป็นเอาไปเอาตาย เอาใส่แค่6 ลูกก็พอ10 นาทีละจ้ะคิดว่าความหอมนี่ก็พอละจ้ะแล้วเขาจะเอาไปกรองใส่หม้อละจ้ะ อันนี้ก็กรองเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะขั้นตอนต่อไปก็บ่มีหยังหลายหรอกจ้ะเอาหนังหมูลง ส่วนเครื่อง กินพะโล้แล้วมันอยู่ในนี้เนาะเราก็จะใส่เข้าไป ส่วนตัวนั้นเข้ากรองทิ้งไปแล้ว ก็ใส่หนังหมูเข้าไปเลยจ้ะ เราก็จะเคี่ยวจนมันนิ่มเปื่อยยุ่ย เกลือ กองเกลือก็เปียก พอเดี๋ยวมันสิเข้มเกินหนา ขึ้นหน้าขึ้นตาอีก เคี่ยวไปเรื่อยๆจังสิมาปรุงรส สิเอารถเก๋งรถกระบะรถปิกอัพก็ว่ากันไป เดือดแบบเอาเป็นเอาตาย หม้อพะโล้หนังหมูของเรา กินไม่เหมือนชาวบ้าน เราก็จะใส่ เครื่องนี้ยังวะ หัวไชเท้าลงไปน้ำด้วยจ้ะ ไม่มีกติกา เพราะว่าเรากินของเราเอง กินแล้วแซ่บเป็นไส้ได้ ต้มให้มันเปื่อยกว่านี้ได้จ้ะ แต่จังสิมาปรุงรส บัดนี้มาปรุงรสด้วยจ้ะหัวไชเท้าเฮากะรู้สึกว่าสิเปื่อยแล้ว ใส่ซีอิ๊วขาวจ้ะ ประมาณนี้ก็พอจ้ะ เรามีพริกไทยเม็ดที่บุบๆเอาไว้จ้ะ ก็สิใส่ลงไปน้ำ เป็นพริกไทยดำด้วยจ้ะ ใส่หลายมันสิเผ็ด ก็ผงชูรสโอมามิไปหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะ ส่วนตัวที่กินล่ะ มักใส่น้ำส้มลงไปน้ำด้วยจ้ะ แต่แววหนึ่งเลย แล้วก็เป็นไข่จ้ะ6 ฟอง ใส่ลงไปเลย แล้วก็สีเขียวต่ออีกสักพักหนึ่งจ้ะ ชิมรสชาติก่อน รสใดรสแท็กซี่บ่ รสทั่ว โอเคจ้ะ รู้สึกว่า เกลือจักหน่อย โอ้ก็สีเข้ม แล้วก็สิเพิ่มน้ำตาลเข้าไปจัก2 ช้อนด้วยจ้ะ น้ำตาล2 ช้อน บอกเลยตัวว่าอยากกินหวานๆ ก็สิเคี่ยวอีกจักประมาณจัก 30 นาทีก็เป็นอันเสร็จ หวานปานใด ใช้ได้จ้ะ ตัดกับน้ำส้ม แซ่บอีหลี อีกจักประมาณ 30 นาทีจ้ะ โอเคจ้า เป็นพะโล้หนังหมูของเราเป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยใส่ชามเด้อจ้ะ กำลังเป็นตากินเลยจ้ะ เป็นจังไดจ้า พะโล้หนังหมูของเฮาก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า อร่อยจริงจ้า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า